จากหัวข้อที่ได้โพสต์ไปว่า พระพุทธเจ้าขี้แตกตาย แน่นอนว่าประโยคนี้อาจจะเปิดทัวร์หรือเริ่มต้นสงครามกับเหล่าสาวกพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเรามองว่าพระพุทธเจ้าก็คือมนุษย์ มนุษย์ก็คือคน แม้ว่าในพระคำจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ ซึ่งจะหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง มันก็คือสิ่งที่เป็นนามธรรม ในเชิงปฏิหารไสยศาสตร์ ที่อ้างว่ารู้ได้เฉพาะตนอีก พวกมิจฉาชีพในปัจจุบันก็นำมาใช้กันบ่อยด้วยสิ เรามามองความเป็นมนุษย์กันดีกว่า พระพุทธเจ้าก็ตายเหมือนเช่นมนุษย์ทั่วไป ตามพุทธประวัติและคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา การเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เกิดขึ้นหลังจากการเสวยพระกระยาหารที่เรียกว่าสุกระมัทวะ ซึ่งถวายโดยนายจุนทะ หลังจากเสวยพระกระยาหารมื้อนั้น พระพุทธเจ้าได้ประชวรหนักด้วยอาการที่เรียกว่า โลหิตปักขันธิกาพาธ ซึ่งหมายถึงการถ่ายเป็นเลือดอย่างรุนแรงและมีพระอาการปวดอย่างมาก นักวิชาการและแพทย์บางส่วนได้สันนิษฐานถึงสาเหตุทางการแพทย์ในปัจจุบัน โดยเชื่อมโยงอาการดังกล่าวเข้ากับการอุดตันของเส้นเลือดแดงที่ไปเลี้ยงลำไส้ ที่เรียกชื่อโรคว่า Mesenteric Infarction ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้เกิดการอักเสบในช่องท้อง และมีเลือดออกทางทวารหนักมาก จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้ในผู้สูงวัย ดังนั้นสิ่งที่ปรากฏในพระคัมภีร์คือ พระองค์ทรงมีพระอาการถ่ายเป็นพระโลหิตอย่างรุนแรง ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน และจากประโยคที่ว่า พระพุทธเจ้าขี้แตกตาย เปลี่ยนข้อความเพิ่มอีกหน่อยว่า ว่าขี้แตกเป็นเลือดจนตาย มันก็ไม่ไกลเกินจริงนัก ส่วนเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นดีๆเพิ่มเติมหรือข้อโต้แย้งต่างๆ ก็พิมพ์แสดงความคิดเห็นกันได้เลย